ก็ เมื่อกี้ครับนก จะเข้าแล้วนะครับ ดีว่า ครับ อ๋อผมมาดักนกครับ ติดแล้วครับ ว่า เมื่อกี้นะครับนกจะเข้าเนาะ แล้วก็ อันนี้มอไซค์ขับผ่านนะครับ อดเลยนี่ไม้ ที่สองครับไม้ที่สอง เมื่อกี้มันติดแล้วแหละแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน คืนซอกกาวนะครับถ้าวางดีเนาะ ไม่ต้องวิ่งครับ ถ้าวางคืนดีนะครับดิ้นให้ตายก็ไม่รู้ครับ คืนจะดีไม่ดีอยู่ที่คนวางนะ นี่ เรียบร้อยนะครับ ปักสลับฟันปลาเนาะที่ผมเคยลงนะครับ คืนนะครับ ถ้าเราวางคืนดีเนาะ เสียงนี้บอกได้เลยว่าเขียงแตกนะครับ นี่ครับ ห่วงเดียวรู้เรื่องครับ เข้าข้อบนด้วยนะครับ คืนจะดีไม่ดีอยู่ที่คนไทยนะครับเนาะ ก็ไปแล้วครับ